จะไปเรียนต่อต่างประเทศเลือกนอนห้องเดี่ยวหรือนอนแบบกลุ่มดีจากประสบการณ์ของแอมนะที่เคยนอนทั้งแบบห้องเดี่ยวและแบบ4สัญชาติ
คนจีน คนญี่ปุ่น คนมาเลและคนไทย
อยู่ในห้องเดียวกันมาแล้วตลอด1ปีจากเพื่อนๆหลายคนที่ไปเรียนมาเหมือนกันแทบจะทุกคนอยากอยู่ห้องเดี่ยวหมดแต่ที่เราต้องนอนแบบกลุ่มหรือแบบแชร์กับคนอื่นอ่ะคือเราไม่มีทางเลือกด้วยเหตุผลที่1การแชร์ห้องนอนโดยส่วนใหญ่ค่าห้องจะถูกกว่า2เราถูกบังคับการเลือกครั้งเนี้ยมันขึ้นอยู่กับระยะเวลาว่าเราจะไปอยู่ที่นั่นนานเท่าไหร่ด้วยไม่ว่าจะแบบสมัครใจหรือไม่สมัครใจก็ตามคืออย่างนี้ห้องที่เราได้เป็นหอพักประจำมหาลัยซึ่งเตียง2ชั้นด้านล่างทุกคนจะมีโต๊ะทำงานในห้องก็จะมีห้องครัวขนาดเล็กตู้เสื้อผ้าซึ่งที่เราต้องมาอยู่กัน4คนนะทุกคนเราไม่ได้เลือก เราถูกบังคับทีนี้มาคุยในเรื่องของความรู้สึกข้อดีข้อเสียกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงไอตอน1ปีที่ยังต้องไปอยู่ญี่ปุ่นอะคนรู้ว่าปัญหาใหญ่มากปัญหาหนึ่งอะการนอนกับคนเยอะๆอะมันคือเรื่องของการปรับอุณหภูมิแอร์ซึ่งเป็นเรื่องที่ในห้องทะเลาะกันบ่อยที่สุดและความพีคในห้องเนี้ยมันถูกรวมตัว
สองคนมาจาก Southeast Asia ประเทศแบบ